Money Update อัปเดตข่าวสารการเงินการลงทุนที่นักลงทุนควรรู้ประจำสัปดาห์
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ Money Update นะครับรายการ Money Update นะครับก็จะเป็นรายการที่ผมหยิบยกเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเพื่อจะให้ทุกท่านได้รู้ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับและในหนึ่งอาทิตย์ถัดไปเนี่ยเราจะติดตามข่าวสารเรื่องไหนกันบ้างละกันนะครับผมเชื่อว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคงไม่มีข่าวไหนนะครับที่จะดังไปเท่าเรื่องของโจไบเดนขึ้นรับตำแหน่งละกันนะครับก็โจไบเดนขึ้นรับตำแหน่งนะครับก็ถือว่ามันเป็นเหตุการณ์ระดับโลกแล้วกันนะครับซึ่งถ่ายทอดอำนาจมาต่อจากนายทรัมป์แล้วกันนะครับซึ่งทรัมป์เราก็รู้อยู่แล้วครับว่าเขาเป็นสไตล์ไหนนะครับโจไบเดนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มเลยครับเริ่มยกเลิกข้อตกลงต่างๆที่ทรัมป์เคยทำไว้อย่างเช่นแบบกลับเข้าสู่ Paris Agreement นะครับว่าเราจะใส่ใจเรื่องของโลกร้อนมากขึ้นนะครับยกเลิกนโยบายกีดกันชาวมุสลิมนะครับเอ่อบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยอะไรเงี้ยครับเออผมเชื่อว่าในอาทิตย์ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นข่าวของไบเดนนะครับพยายามจัดแจงนู่นนี่อีกเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็รวมถึง American Rescue Plan นะครับที่ผมเกริ่นไปในสัปดาห์ที่แล้วแล้วกันนะครับว่าเขามีแผนเนี่ยจะอัดฉีดเงินอีก หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่แล้วก็ประเด็นที่กำลังจะเข้าสภาคองเกรสนะครับเพราะว่านางเจเน็ตเยเลนนะครับซึ่งเป็นอดีตประธานเฟดนะครับตอนนี้กำลังจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับเป็นผู้หญิงคนแรกนะครับที่นั่งทั้งเฟดแล้วเป็นผู้หญิงคนแรกที่นั่งทั้งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเลยนะครับก็ออกมาบอกเหมือนกันครับว่าว่าก็หวังว่าการรับตำแหน่งของไบเดนเนี่ยหลังจากที่รับตำแหน่งปุ๊บเนี่ยคอนเกรสนะครับน่าจะให้ผ่าน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านออกมานะครับเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจของทั่วโลกครับโดยเฉพาะอเมริกาที่เขาเป็นกังวลเนี่ยครับยังอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าชะลอตัวชะลอตัวคือมันยังไม่ฟื้นกลับมาอย่างที่ควรจะเป็นนะครับดังนั้นการอัดฉีดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะเวลานี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้อเมริกันเข้าสู่ recession นะครับแล้วก็เขาก็คาดการณ์ไว้ว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นเรื่องของดอกเบี้ยที่ยังต่ำอย่างต่อไปนะครับแล้วก็ยังมีการนโยบาย คิว อี อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าการ คิว อี รอบนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างกว่า คิว อี รอบอื่นๆในช่วง สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่เราอยู่กับ คิว อี มานะครับเมื่อก่อน คิว อี นะครับจะอยู่ในรูปของการที่เขาเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินพอเข้าซื้อสินทรัพย์ทางการเงินปุ๊บไปซื้อหุ้นกู้พันธมงพันธบัตรที่เอกชนถืออยู่ครับเอกชนก็จะมีเงินในมือมากขึ้นเอกชนพวกนี้ก็คือสถาบันการเงินธุรกิจขนาดใหญ่เงินพวกนี้ครับเขาก็จะมีเงินไปปล่อยกู้ต่อไปลงทุนต่อพอมีเงินไปปล่อยกู้ต่อไปลงทุนต่อครับเงินพวกนี้ก็จะหมุนเข้าไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจแต่ผ่านธุรกิจขนาดใหญ่นะครับคนที่ได้ประโยชน์จริงๆนะครับมันเลยเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาที่เราเห็นการกู้อย่างรุนแรงนะครับเห็นการอัดฉีดเงินอย่างมหาศาลนะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดเงินเฟ้อมากนักเหตุผลก็เพราะว่า การเงินที่เขาอัดฉีดครับมันไม่เกิดการหมุนของเงินนะครับตัวเงินนะครับมันจะต้องมาพร้อมกับ velocity หรือว่าการหมุน แต่ว่าการที่เขาอัดฉีดผ่าน คิว อี เมื่อก่อนนะครับมันเป็นการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินคนที่มันได้เนี่ยก็คือธุรกิจขนาดใหญ่และเงินมันก็หมุนอยู่แค่ธุรกิจขนาดใหญ่ครับแต่ว่าการอัดฉีดเงินรอบนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างออกไปครับการอัดฉีดเงินรอบนี้เนี่ยผมจะใช้คำว่า helicopter money ก็ไม่ผิดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการอัดฉีดตั้งแต่ฐานล่างนะครับแล้วก็มีการอัดฉีดขึ้นมาใช้ใช้ใช้แล้วก็ขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยมันจะเกิดการหมุนของเงินนะครับซึ่งมันเกิดการคาดการณ์ครับว่าการอัดฉีดเงินในลักษณะเนี่ยมันไม่เหมือน คิว อี กับในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาที่อัดฉีดมาอย่างเรื่อยๆแล้วไม่ได้เกิดเงินเฟ้อแต่อัดฉีดรอบนี้เนี่ยมันทำให้เกิด velocity ของเงินนะครับถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจคำว่า velocity ลองไป search Google เพิ่มนะครับผมอาจจะไม่ได้มีเวลาลงลึกว่า velocity คืออะไรแต่ว่าพอมันเกิด velocity มากขึ้นหรือว่าการหมุนของเงินมากขึ้นนะครับเขาก็เลยคาดว่าอัตราเงินเฟ้อในปีนี้ครับน่าจะมาเรื่อยๆนะครับปีนี้มันก็เลยเป็นธีมของสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆที่ hedging เงินเฟ้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นบิตคง Bitcoin น้ำมงน้ำมันทองคงทองคำพวกนี้มาหมดเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่ไบเดนรับตำแหน่งนะครับเราก็จะเห็นข่าว NASDAQ all time high เลยนะครับเขาเรียกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ตามนะครับดาวโจนส์เนี่ยก็ยังไม่ทำ all time high ด้วยซ้ำแต่ว่า NASDAQ วิ่งไปแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องเรื่องนี้ผมว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับคือเรื่องของ Bitcoin นะครับคือ Bitcoin เนี่ยตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาที่เราเห็นว่าเออมันมีการทะลุขึ้นไปถึงหนึ่งล้านนะครับแล้วก็มีดราม่าเรื่องของเออเขาเรียกว่า business provider ในการซื้อคริปโตตัวหนึ่งแล้วกันนะครับมีปัญหาคือล่มเหตุผลเพราะว่ามีคนไทยครับเข้าไปสมัครจำนวนมากและใช้แพลตฟอร์มจำนวนมากทำให้เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มระเบิดก็คือมันไม่สามารถรองรับ user ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดถามตัวผมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆครับสำหรับระบบออนไลน์แบบนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียมระบบหลังบ้านไว้อย่างพร้อมนะครับแล้วมีคนกระหน่ำใช้เข้าไปเนี่ยอย่างเว็บไซต์ผมเนี่ยครับถ้าเกิดมีคนใช้อยู่ดีปกติมีคนใช้อยู่หนึ่งร้อยคนเนี่ยอยู่ดีคนกระโดดขึ้นมาสองร้อยปั้มเนี่ยคือเว็บช้าเว็บเกือบล่มได้เลยนะครับแม้กระทั่งสตรีมมิ่งที่เป็นของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็เราจะเห็นว่าบางวันที่มี volume trade สูงๆเนี่ยสตรีมมิ่งเออเลยก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้มองว่าการที่ผู้ให้บริการ business provider เนี่ยเขาต้องชะงักไปเนี่ยเขาจะชิงเงินเป็นแชร์ลูกทรงแชร์ลูกโซ่อย่างเงี้ยผมว่าไม่เกี่ยวนะฮะแต่ว่าก็ถามว่าเขาทำพลาดไหมก็เป็นพลาดครับผมว่าก็ต้องเป็นให้เขาศึกษาต่อไปนะครับแต่ว่าราคา Bitcoin นี่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับมันอาทิตย์เนี่ยมันมีขึ้นไปแถวๆที่แถวๆเกือบเกือบสี่หมื่นนะครับแล้วก็ทิ้งดิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับจนหล่นมาถึง สองหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็มี rebound กลับขึ้นมานะครับมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับที่เวลาสินทรัพย์ตัวไหนนะครับที่มันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นแล้วขึ้นอีกเนี่ยเราจะได้ยินแต่ข่าวดีของข่าวนั้นครับ Bitcoin จะมาแทนทองคำ Bitcoin เกิดการ halving นะครับราคาเลยวิ่งทุกคนเข้ามาเก็งกำไรเป็นสินทรัพย์ในอนาคตมันเป็น decentralized finance มันจะเข้ามาทดแทนเทคโนโลยีบล็อกเชนคือโลกอนาคตเราจะได้ยินข่าวพวกนี้ครับเต็มไปหมดเลยครับในทางกลับกันครับในเวลาที่สินทรัพย์ต่างๆนะครับปรับตัวลงนะครับเราก็จะได้ยินข่าวลบของมันนะครับออกมาเรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Bitcoin มีการทำ transaction ซ้อนซึ่งสุดท้ายแล้วเขา confirm กันแล้วนะครับว่ามันเป็นแค่ข่าวลือไม่เกิดขึ้นจริงรวมถึงก็มีนักลงทุนระดับโลกออกมากันใหญ่เลยนะครับเมื่อ Bitcoin ตอน สี่หมื่น นี่เงียบกันหมดนะฮะพอหล่นต่ำกว่า สามหมื่น ปุ๊บเริ่มออกออกคลิปออกทุกอย่างว่า Bitcoin จบแล้วมันเป็นการเก็งกำไร คุณ Bitcoin คุณคิดว่าคุณจะซื้อของเนี่ยมีคิดเหรอว่าใครจะเอา Bitcoin ไปซื้อของ วันนี้คุณซื้อของได้เท่านึงอยู่ดีราคาผันผวนซื้อของได้น้อยลงซื้อของได้มากขึ้นเนี่ยมันไม่สามารถเป็นตัวกลางของเงินได้นะครับก็ว่ากันไปนะครับ Bitcoin ถ้าเกิดถามผมเนี่ยมันก็เข้าข่ายสินทรัพย์เก็งกำไรจริงๆนั่นแหละครับราคามันวิ่งแรงขนาดนี้แล้วทุกคนพูดถึงขนาดนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามันก็อันตรายจริงๆนั่นแหละครับก็ต้องระมัดระวังกันทุกท่านนะครับแล้วก็มีข่าวอีกข่าวนึงนะครับเรื่องของแจ็คหม่านะครับแจ็คหม่ากลับมาแล้วนะครับหลังจากที่มีประเด็นว่าเฮ้ยโดนรัฐบาลจีนอุ้มไปปะวะเพราะว่าเขาหายปกติเนี่ยแจ็คหม่าเป็นคนดังของประเทศจีนไม่แค่ประเทศจีนด้วยซ้ำครับเป็นคนดังระดับโลกนะครับแต่ว่าไม่ออกสื่อมาประมาณสองเดือนเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ยแจ็คหม่าหายไปไหนนะครับเออบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับคือแจ็คหม่าเนี่ยเคยเขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ระบบการเงินของจีนแล้วกันนะครับในเคสตอนที่เขาจะเอา Ant Group เนี่ยเข้า Ant Group เนี่ยมันจะมาเปลี่ยนโลกการเงินทั้งโลกเลยนะครับด้วยขนาดบริษัทที่ใหญ่มากและเทคโนโลยีของ Ant Group แล้วกันนะครับทีนี้แจ็คหม่าก็เลยไปวิจารณ์ครับว่าบอกว่าเฮ้ยระบบการเงินของจีนเนี่ยแม่งเป็นตัวถ่วงมันแบบมันไปอนาคตไม่ได้มันล้าหลังคุณเอาเหมือนคนแก่ๆที่ไม่สามารถไปสู่โลกใหม่ได้มาควบคุมระบบการเงินตอนนี้หรอมันจะทำให้จีนแพ้เนี่ยวิจารณ์ประมาณนี้ครับพอวิจารณ์เสร็จปุ๊บ หลังจากพูดวันนั้นแจ็คหม่าก็หายไปเลยสองเดือนครับทีนี้แจ็คหม่ากลับมาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าไอ้ตอนที่ช่วงแจ็คหม่าหายไปแล้วก็โดนรัฐบาลเล่นอย่างรุนแรงว่าเฮ้ยเขากำลังผูกขาดตลาดเขากำลังแบบ dominate ตลาดมากเกินไปนะครับราคาของอาลีบาบาเนี่ยครับก็หล่นลงมาจากจุด high เดิมเนี่ยประมาณสามสิบเกือบเกือบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่พอมีข่าวแจ็คหม่ากลับมาปรากฏตัวนะครับเป็นวิดีโอคอลด้วยซ้ำนะไม่ได้ปรากฏร่างจริงนะครับก็ราคาดีดขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าโหดมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็จับตาดูกันต่อไปครับยังไงผมก็เชื่อว่าอาลีบาบาน่าจะไปต่อได้นั่นแหละครับแต่ว่าในช่วงนี้ที่เรื่องของ regulator ของทางภาคจีนเนี่ยอาจจะเข้ามาวุ่นวายนิดนึงเนี่ยมันทำให้มันไม่เป็น free market เหมือนเดิมเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงยากลำบากของอาลีบาบาเล็กน้อยแล้วกันนะครับ และก็มีข่าวเรื่องของ Grab นะครับเตรียม ไอ พี โอ Grab ที่เราสั่งอาหารที่แบบเป็นเพื่อนคู่ยากเราตอนช่วงโควิดที่ต้อง work from home กันเนี่ยแล้วเราสั่ง Grab กันครับ Grab เนี่ยครับกำลังจะ ไอ พี โอ แล้วนะครับเเขาว่ากันว่าขนาดของ ไอ พี โอ ของ Grab เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่ ไอ พี โอ ขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับที่มีขนาดประมาณ หกหมื่น ล้านบาทตั้งแต่ ไอ พี โอ วันแรกซึ่งใหญ่มากนะครับซึ่งข่าวเนี่ยยังไม่มีชี้ชัดออกมานะครับว่าจะเมื่อไรจะที่ไหนจะทำอย่างไรให้หุ้นเท่าไหร่อย่างเงี้ยยังไม่ออกมานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านฟังอย่างแน่นอนนะครับแต่ผมเชื่อว่า Grab เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่หลายๆคนจับตามองเหมือนหุ้น Kerry ที่เข้าบ้านเรานั่นแหละครับแต่ก็ถ้าหุ้นไหนที่มันดังมากๆก็เอาจริงๆคือพอมันมา ไอ พี โอ ครับราคามันก็แพงจนผมแบบซื้อไม่ลงเหมือนกันนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับดังนั้นก็ลงทุนอย่างระมัดระวังแล้วกันนะครับแล้วก็มีข่าวเรื่อง Foxconn นะครับเอ่อคนที่ผลิต iPhone อยู่ตอนนี้แหละครับเอ่อย้ายฐานการผลิตไปเวียดนามนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยเอ่อเป็นประเทศที่น่าสนใจจริงๆนะครับคือถ้าเกิดลองมองย้อนไปเวียดนามตอนนี้เหมือนกับประเทศไทยตอนช่วงประมาณสักก่อนสองห้าสามห้าที่ตลาดหุ้นเริ่มกลับมาบูมเงินทุนกำลังไหลเข้ามีการ ตั้ง เอฟ ดี ไอ มีเงินไหลเข้าไปเยอะเหมือนกับประเทศไทยตอนช่วงนั้นเลยครับดังนั้นช่วงนี้เราก็จะได้เห็นกระแสของหุ้นเวียดนามนะครับวิ่งมานะครับเพราะเนื่องจากตลาดมันยังเล็กเงินทุนไหลเข้าไปเนี่ยมันก็ราคามันก็ขึ้นได้อย่างเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องของฐานการผลิตไม่ว่าจะเป็นนโยบายจากทางภาครัฐทางการปลอดภาษีนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าแรงที่มันถูกกว่าประเทศโดยภาพรวมแถวๆนี้ครับมันก็เลยทำให้ฐานการผลิตถูกย้ายไปตรงนั้นได้เยอะนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมเนี่ยเวียดนามก็เป็นโอกาสลงทุนที่น่าสนใจไม่เลวเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเวียดนามจะทำ อี อี ซี แบบบ้านเราคือเป็น High Technology นะครับคือเขาไม่ต้องแบบคือเขาทำจาก field เปล่าๆแล้วก็สร้างใหม่เลยครับเขาไม่ต้องมา renovate ของเดิมที่เป็นอุตสาหกรรมเดิมแล้ว renovate ใหม่เหมือนบ้านเรานะครับแล้วบ้านเราตอนนี้ค่าแรงก็ค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับเวียดนามเนี่ยครับผมเชื่อว่าในเชิงแข่งขันเนี่ยเราค่อนข้างลำบากนะครับงั้นก็ช่วงนี้เทรนด์เรื่องของการลงทุนต่างประเทศออกไปลงทุนต่างประเทศผ่านกองทุนลงทุนโดยตรงเลยเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านนะครับเริ่มต้นศึกษานะครับเผื่อเกิดโอกาสมีโอกาสดีๆเนี่ยจะได้ กระจายพอร์ตการลงทุนไปต่างประเทศกันมากขึ้นละกันนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยจาก World Bank ครับก็บอกว่าประเทศไทยปีนี้น่าจะโตได้สัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดีกว่าแบงก์ชาติคาดนะครับคาดที่ สามจุดสอง นะครับก็แต่ว่า World Bank เนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยความเสี่ยงของประเทศไทยก็มีนะประเทศยูเนี่ยคือ พึ่งพาท่องเที่ยวกับภาคบริการเป็นหลักซึ่งโควิดเนี่ยมันกระทบเต็มๆแล้วตอนนี้การระบาดของโควิดมันเริ่มกลับมาเป็น second wave เออนี่เขาไม่เรียก second wave ใช่ไหมฮะแต่ช่างมันเถอะครับมันเป็น second wave กลับมาเนี่ยต้องระวังปัจจัยเรื่องนี้ดีๆแต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่านักท่องเที่ยวหายไปเนี่ยกระทบกับบ้านเราจริงๆนะฮะดังนั้นช่วงนี้ก็ระมัดระวังครับช่วยดูแลตัวเองอย่าให้โควิดมาระบาดไปมากกว่านี้นะครับทุกอย่างจะได้กลับมาเป็นปกติได้เร็วมากขึ้นแล้วกันนะครับแล้วก็เทรนด์เรื่องของเอ่อ อี วี car นะครับ อี วี car ตอนนี้ก็ โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงนะครับเหมือนช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่ผมบอกไปครับตอนนี้หลายๆค่ายเนี่ยเริ่มพยายามทำ อี วี car มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็ตัวเองผมก็เชื่อว่า อี วี car ยังไงมันมาแน่ๆครับมาเร็วมาช้าอีกเรื่องนึงนะครับ Facility จะตามทันไหมนั่นอีกเรื่องนึงนะครับล่าสุดเนี่ยนอร์เวย์เนี่ยครับยอดขายปี สองพันยี่สิบ เนี่ย อี วี car แซงรถยนต์น้ำมันแล้วนะครับซึ่งเป็นประเทศแรกที่มีการขายรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่ารถยนต์น้ำมันนะครับซึ่งนอร์เวย์เนี่ยรู้กันอยู่แล้วครับว่า Facility เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีและก็เร็วรัฐบาลสนับสนุนอย่างมากเลยนะครับเพราะฝั่งยุโรปฝั่งอะไรฝั่งนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องของการปล่อยไอเสียเรื่องของมลพิษต่างๆค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับประเทศไทยเราเป็นประเทศที่สามเนี่ยเอ่อเรื่องของอนุรักษ์พลังงานเรื่องของ Green Fuel อะไรต่างๆพวกนี้ค่อนข้างห่างไกลมากๆนะครับก็อยากจะให้ระวังกันแล้วกันนะครับแล้วก็มีเรื่องของทองคำแล้วกันนะไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็ทองคำช่วงนี้ต้องยอมรับเขาว่าผันผวนจริงๆครับในช่วงต้นอาทิตย์เนี่ยปรับลงมา หนึ่งพันแปดร้อย และดีดขึ้นกลับมา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แล้วก็ด้วยค่าเงินบาทที่แข็งเรื่อยๆเงิน ยู เอส อ่อนเรื่อยๆเนี่ยครับมันก็เลยทำให้ทองคำค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ แล้วก็เจอแรงขายลงมา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ แล้วก็ไซด์เวย์อยู่แถวๆนี้ครับทองคำช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ผมมองว่าค่อนข้างโดนปัจจัยกดดันเยอะนะฮะใครเทรดทองคำใครเก็งกำไรในทองคำเนี่ยผมแนะนำว่าให้กำหนดหน้าตักดีๆกำหนด stop loss ดีๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามผมส่วนตัวโดยจริงๆเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าทองคำน่าจะยังไปต่อได้ในภาพยาวนะถ้าใครไม่ได้ซื้อเก็งกำไรซื้อแบบลงทุนนะฮะซื้อทองคำแท่งเก็บไว้ซื้อกองทุนทองเนี่ยผมว่ายังเป็นโอกาสที่ดีอยู่นะครับอันนี้แบบส่วนตัวเลยนะฮะ อ่าแล้วก็ไปที่ วิก Index นะครับ วิก Index เนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ค่อยได้คุ้นเคยมากเลยเพราะ วิก เนี่ยมันเป็นเอาง่ายๆคือมันเป็นดัชนีความกลัวตัวหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งดัชนีความกลัวเนี่ยยิ่งสูงแปลว่าคนยิ่งกลัว การที่คนยิ่งกลัว หมายความว่าเฮ้ยคนกลัวว่าตลาดจะลง ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการเปิด short position นะครับใช้คำนี้ วิก Index ยิ่งเยอะแปลว่ามี short position ในตลาดยิ่งเยอะ พอมี short position ยิ่งเยอะเนี่ยนั้นหมายความว่าคนกลัวว่าตลาดจะลงเยอะนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับก่อนปี สองพันยี่สิบ เนี่ย วิก Index นะครับวิ่งจะจะวิ่งอยู่แถวๆหลักหน่วย สูงสุด สิบห้า เนี่ยครับคือหลักหน่วยจนถึง สิบห้า เนี่ยถือว่าเป็น range ปกตินะฮะตอนปี สองพันสิบเก้า แต่พอหลังจากที่เกิดโควิดปื้มพุ่ง วิก พุ่งไป เจ็ดแปดสิบ นะครับแล้วก็มีย่อตัวกลับลงมา ตอนนี้ วิก เนี่ยครับค่าเฉลี่ยปกติของมันนะครับกลายเป็นว่าอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับดังนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเหมือนกันนะครับว่ามีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งหรือว่าบางกลุ่มนะครับมองว่าเศรษฐกิจตอนเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าทั้งโลกเนี่ยมันเป็น K shape คือ financial asset พุ่งขึ้น แต่ว่า real sector พุ่งลงนะครับไอ้ gap ที่ห่างตรงนี้ที่มันห่างไปเรื่อยยิ่งหุ้น all time high เมื่อไหร่นะครับมากเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้ตัวเศรษฐกิจจริงไม่ตามไปนะครับมันจะเกิดปัญหาเรื่องความต่างตรงนี้แหละครับที่ต้องระวังกันให้ดีนะครับ วิก Index เพิ่มขึ้นมีคนบางกลุ่มนะครับเริ่มเห็นว่าตลาดเปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้น กระจายการลงทุนดีๆนะครับจับจังหวะตลาดดีๆเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันเลยครับ financial asset วิ่ง real sector ลง ยังไงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวสองกราฟเนี่ยที่เป็น K เนี่ยมันจะต้องมาเจอกันสักวันหนึ่งแต่ถามว่าวันไหนคือไม่มีใครรู้ครับในฐานะที่เป็นนักลงทุนเนี่ยเราก็ต้อง เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเพลงมันจะจบนั่นแหละครับดังนั้นก็กระจายการลงทุนให้ดีครับบริหารพอร์ตพยายามลดความเสี่ยงพอร์ตนะครับพยายามไปถือสินทรัพย์ที่มัน hedging ความเสี่ยงมากขึ้นถ้าใครได้กำไรหุ้นเยอะแล้วนะครับอาจจะเขาเรียกว่า รินขายหุ้นออกมาบางส่วนมาเก็บในสินทรัพย์ที่บริหารความเสี่ยงเพิ่มเติมได้นะครับ อ่าเรื่องอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ พี ที ที โอ อาร์ เอ่อความรู้สึกผม พี ที ที โอ อาร์ ตอนนี้เหมือนกับ Bitcoin อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับคือใครๆก็พูดถึงแม้เพื่อนผมที่ไม่ได้ลงทุนอยู่นะครับก็ยังมีโทรศัพท์มาหาไลน์มาอะไรเฮ้ยเคนอยากจะลงทุน โอ อาร์ ทำยังไงวะไม่เคยเปิดพอร์ตหุ้นมาก่อนไม่มีพอร์ตหุ้นก็ถือ โอ อาร์ ได้นะครับคือมันมันดังขนาดนั้นซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนที่ พี ที ที โอ อาร์ เปิดตัวเนี่ยเขาบอกแล้วเขาจะให้ small lot first ก็คือให้รายเล็กมีสิทธิ์ถือมาก่อนแล้วความตั้งใจของ โอ อาร์ ครับคืออยากจะให้รายย่อยถือแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกับ โอ อาร์ ละกันนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมเนี่ยผมคงไม่ได้มีหน้าที่หรือว่าการตัดสินใจว่า โอ อาร์ ท่านควรลงทุนหรือไม่ลงทุนละกันนะครับแต่ว่าก่อนจะลงทุนหุ้น ไอ พี โอ หรือหุ้นตัวไหนก็ตามนะครับจริงๆผมอยากให้ทุกท่านไปดูก่อนอย่างแรกว่า โอ อาร์ ทำอะไรนะครับรายได้สามส่วนเอ่อรายได้จากการ spread ขายน้ำมันรายได้จากการค้าปลีกที่เป็น อเมซอน อเมซอนพวกนั้นแล้วก็รายได้จากต่างประเทศเนี่ยมันกินสัดส่วนเท่าไหร่บ้างอยากให้ไปดูกันนะครับแล้วเงินที่ระดมทุนรอบนี้นะครับเอาไปทำอะไรนะครับช่วยทำให้มีการเติบโตในอนาคตหรือเปล่านะครับผลประกอบการที่ผ่านมาเป็นยังไงเติบโตอย่างต่อเนื่องไหมยังดีที่ โอ อาร์ ยังเติบโตต่อเนื่องนะครับก็ยังโอเคนะครับแล้วก็หุ้นตัวเนี้ยมันถูกหรือแพงถ้ารู้แล้วว่าเอ้ยรายได้โอเคเติบโตต่อเนื่องเงินที่เอาไปใช้สมเหตุสมผลต่อเนื่องกับการเติบโตในอนาคต ก็มาดูต่อครับว่าหุ้นตอนนี้เรียกว่าถูกหรือว่าแพงนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมตอนเนี้ยถ้าเกิดด้วยราคาย้อนหลังสิบสองเดือนตอนนี้นะครับ แล้วก็ขายที่ราคา สิบแปด บาทเนี่ย พี อี จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เท่านะครับ ซึ่งแล้วแต่ทุกท่านมองเลยครับว่าจะมอง พี ที โอ อาร์ เป็นพลังงาน จะมอง พี ที โอ อาร์ เป็นค้าปลีก เอ่อ สอง segment สอง sector นี้ก็มี พี อี พื้นฐานที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมประเมินแล้วก็วิเคราะห์เรื่องตรงนี้ให้ดีด้วยนะครับว่ามันเหมาะแก่การลงทุนหรือเปล่านะครับอะไรที่กระแสเยอะมากไปโดยที่ไม่ผ่านการวิเคราะห์เลยครับ ลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เสี่ยงมากที่สุดนะครับ อยากให้ทุกท่านระวังนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครมองว่า Money Update ตอนนี้เป็นประโยชน์นะครับ อยากจะรบกวนทุกท่านให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับ เพื่อตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไปนะครับ ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ